Morning Holiday นะคะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ นี้นะคะ ภารกิจของฝนก็คือจะพาแม่ไปจ่ายตลาด ที่ตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะคะ วันนี้ตื่นเช้ามากตื่นประมาณตี 5ได้วันนี้อาบน้ำค่ะ พาแม่ไปที่ตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะคะ ที่มีของป่าเป็นจุดนัดพบนะคะของคนภาคอีสานนะคะ เอาของมาขายอยู่เหมือนเดิมค่ะ มีข้าวของมากมายเลยที่ว่าหากินยากนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของป่า ดูสิแม่ฝนเดินตามริ้วริ้วริ้วเลยฝนมัวแต่ถ่ายคลิปเดินตามแทบไม่ทันตลาดนะคะ มีทุกวันเลยแต่ว่าเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นค่ะที่เป็นของป่าถูกใจมากเลยค่ะ แม่พากิน เรียกว่าแรดดีดหรือเปล่าคะเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนนะคะนี่เป็นเด็กหิ้วของค่ะ เดินตามต้อยต้อยต้อยเลยค่ะ แล้วก็ช่วยจ่ายตังค์ด้วยนี่ปลาไหลค่ะ มีปลาดุกโอ้ยน้องกระโดดออกมาค่ะ ดิ้นใหญ่เลยค่ะ น่าจะยังไม่ทันเห็นค่ะฝนร้องใหญ่เลยค่ะ ดูสิ ตัวมันเริ่มเท่าแขนเลยค่ะ เดินกันต่อนะคะ ไปดูว่ามีอะไรโอ้ร้านนี้ผักเพียบเลยไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่านะคะก็จะมีพวกข่าอ่อนบวบนะคะ แล้วก็เห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ ต้องบอกให้แม่แม่รู้จักหมดแต่ฝนไม่ค่อยรู้จัก อันนี้เห็ดเผาะหรือเปล่าคะหรือว่าเห็ดดิน น่าจะเป็นเห็ดเผาะนะคะ อันนี้เห็ดชะโงกค่ะ อันนี้คือที่เรามาตามหาเลยนะคะ แต่อันนี้แม่เขาเห็นว่ามันอ่อนนี้เขาก็เลยสั่ง1 ขีดนะคะ ตินของกินไว้สำหรับ1อาทิตย์เลยเพราะว่าตลาดนี้มี1อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ ก็เดินตามต่อไปต้อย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 นี่น่าจะหากุ้งอยู่ค่ะ อันนี้ ผักอะไรผักหนามหรือเปล่า คือถามแล้วค่ะ แต่ว่าจำไม่ได้นี่เขาใช้กินกับกล้อยกุ้งนะคะ กุ้งเต้นตุ้นโคโยตี้นั่นแหละ ก็หาซื้อของมากมายจนเสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือหลังจากที่ซื้อเรียบร้อยแล้วเต็มรถไปหมดเลยค่ะเขาน่าจะตุนไว้สำหรับกิน1อาทิตย์เลยนะคะ ของเยอะแยะที่เขาชอบเลยเขาอดใจไม่อยู่จ่ายไม่อั้นเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย